สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับร้านกาแฟแห่งใหม่ล่าสุดของจังหวัดชุมพรครับ เราเดินทางกันมาที่ปากน้ำชุมพรครับ จุดที่เราเคยมาชมเขามัทรี เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวมาโฟกัสกันที่ร้านกาแฟแห่งใหม่ครับ สังเกตเห็นนักท่องเที่ยว รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรไม่ค่อยมีร้านกาแฟที่เป็นบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเริ่มเดินสำรวจไปทีละจุดเลยนะครับ บางจุดจะเห็นว่ายังมีคนงานกำลังก่อสร้างอยู่เลยครับ การก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ได้ที่นั่งในโซนของรังนก ปกติแล้วถ้าจะได้ที่นั่งที่ดีๆ ต้องมีการจองล่วงหน้าครับ ได้ที่นั่งแล้วเราก็ไปสั่งอาหารและเครื่องดื่มกันเลยครับ การจัดโซนร้านจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือโซนด้านหน้าเคาน์เตอร์ ลักษณะก็มีทั้งแบบนั่งเก้าอี้และแบบนั่งพื้นครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกเลย โซนที่สองเป็นโซนสวนสัตว์ครับ ไว้สำหรับน้องๆหนูๆที่มากับผู้ปกครอง ได้ชมและเพลิดเพลินกับสัตว์ต่างๆครับ ตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นกวาง แพะ และไก่ฟ้าครับ ถือได้ว่าคาเฟ่แห่งนี้ก็เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ โซนสุดท้ายในโซนที่สามคือโซน indoor ครับ ถึงแม้จะเป็นโซนที่อยู่ในร่มและอยู่ในห้องแอร์ แต่ก็สามารถมองผ่านกระจกเห็นความงามของทะเลชุมพรได้เช่นเดียวกันครับ แต่โซนที่สามยังไม่เปิดทำการนะครับ ต้องรออีกสักพักอยู่ในช่วงกำลังปรับปรุง และตกแต่งภายในครับ ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามมากๆเลย แต่ในส่วนตัวแล้ว นกขมิ้นชอบโซนที่เป็นรังนกมากกว่าครับ ได้บรรยากาศของการจิบกาแฟริมทะเล เชื่อได้เลยว่าถ้าคาเฟ่แห่งนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันอย่างเนืองแน่นแน่นอนครับ จุดนี้เป็นโซนเข้าประตูด้านหน้าครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินบันได ก็มาจอดรถที่ด้านหน้าประตูด้านบนได้เลย ในส่วนของอาหารก็มีตั้งแต่เครื่องดื่ม เค้ก อาหารจานด่วน และก็อาหารมื้อหนักก็มีนะครับ มีเมนูพิเศษเยอะแยะเลย เหมาะมากๆกับการมาทานอาหารมื้อค่ำพร้อมครอบครัวครับ ถ้ามากันหลายคนแนะนำว่าให้โทรจองล่วงหน้าก่อนนะครับ หลังจากเดินสำรวจเสร็จแล้ว ก็นั่งจิบกาแฟ รับประทานเค้กหมดไปหนึ่งก้อน ก็ถึงเวลาต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ คลิปต่อไปนกขมิ้น on tour จะพาไปเที่ยวกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของนกขมิ้น on tour ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ